นี่ครับ ฮอดตลาดแล้วครับ ตลาดสกลนครครับตามหาแมงแคงครับ Tingtourvan Muaythai อร่อยนึง
30 ตัว100
เขาไปเห็นยังกินครับเนี่ย
เอาไปหมกค่ะ เอาไปหมกเอาไปหมก
อ๋อมันหายากนะครับเนาะ
จ้ะ เอาไปหมกใส่
ไข่มันบอกเลยนะลูกน้อยมัน
ไข่มันจ้ะนี่นะ
ไม่เคยเห็น
ไข่จักจั่นเขาเรียกไข่
นี่ครับกระทงละลอยโอ้
30 ตัว100
นี่ครับแมงแคงมาแต่ว่านอนกับตามหาแมงแคง นี่บ่มีเดี๋ยววันที่เบิดได้ยังกลับมา
เออยังไงก็
ฮะ
เดี๋ยวมาครับ
แข้ง นี่ครับแมงแคงหน่อย เดี๋ยว นี่ครับตลาดสกล
ได้สองจานหนึ่งใส่เบิดขึ้นต่อแจ้ง
ไอ้จักบาทนะเช้าบ่นะ
อัน50
บ่โนเช้า
มันแม่งอะไรย่าย
โอ้ย
สุกี้
แมงจุดจีแล้วก็แมงซ้อนแล้วก็แมงกินูน
เอา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตลาดวานอนบ่มีครับนี่ครับตลาดสกล
ค่ะ
ของ บ้านๆครับ
นี่ 5 บาทบ่นี่
ไปกินขม
อันนั้น 20ค่ะ
นี่ปลาแกงแซ่บบ่ล่ะ
ของดีไม่น้อยค่ะ
บางแง่วค่ะจุกละ20ค่ะดอกกระเจียวกองละ จ้า เขียด40จ้าเขียดแห้งจ้า
ค่ะสดๆเลยค่ะสุกก็มี
อันจักบาทละย่ายนี่หัว
40 บาทค่ะ3 หมกร้อยไปเลยค่ะ
โอ้นี่สุกแล้ว
จากสุกแล้วค่ะพร้อมกินค่ะแกะดูได้
มกก็ได้ก่อน
หมกละ40จ้า
สามหมก
จ้า3 หมกร้อยไปเลย
บาทเนี่ยผมเอาไปกินกรุงเทพมันได้บ่เนี่ย
ได้ทำวันนี้ร้อนๆเลย
ฮะ ครับเนี่ยเอาสามหมกหน่อยยาย สามหมก สามหมก100
ผมมกแล้ว
เด้อ
ใจบ่นะ
นั่นแหละเมื่อมันจะได้กินรสจ้ะ
พริกกัดเอาไม่ได้ตำ
เมื่อมันจะอร่อยเลย
ครับ ครับครับ
ค่ะ
พวกเลี้ยงแล้วบ่ครับนี่
ค่ะหกโมงค่ะ ทำวันนี้ยังร้อนๆ
ได้หมกหวกไปกินครับ ไปหอดมันสิหิวนะ สามหมกร้อย
จ้า3 หมกร้อยไปเลยจ้ะ พร้อมกินค่ะ
ครับ
มารอบหน้ามาถามอีกหน่อยนะจะได้ทำ
ฮะ
ไล่ไปเอ็ดน้ำเขียดไก่ยัง
จ้ารับรองไม่เค็มค่ะ
เขียนหน่อย คือเลี้ยงไว้หลายแท้ ฮะ
โอ้พักไประเบิดค่อยเอาเมื่อก้อยไปทาง
แม่นบ่ เดี๋ยวกันเบิ่งเก็บหน่อย
มีของแปลก
ผมก็ได้มกฮวก ซื้อไปกินกรุงเทพว่า วันนี้ขายถุงเดียวบาทมันแข้ง
อันนี้ถุงละ50อันนี้ถุงละ100
เพิ่นซื้อไปย่ำบ่เมื่อกี้นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาซื้อมันแข้ง
อันนี้ คนตะกี้นี่แม่นบอกคะ
ครับ
ซื้อหลายๆนะ
ซื้อไปแล้วบ่
คนซื้อคันคนตะกี้กับแฟนตัวน้อยๆนั่นคนซื้อแม่แข้งสี่แม่ขนุนหนึ่งแมงอันนั้นสอง
อืม
คนว่าโลหายจัก10 บาทนะครับ
เน้นแม่งหยังนี่จีนุ่นบ่
แมงที่สี่ค่ะ
กุจี
นี่แมงขนุนอยู่นี่
กุจีนบ่ได้ยำขี้ควายบ่ครับสมัยอยู่บ่
อยู่จ้ะ
อ๋อ
มันก็อยู่ในขี้ควายแต่เขาเจ้าจะ
ตัวมันน้อย
เอามาขังไว้อย่างเอามาแช่ไว้
ของหลายครับอยู่สกล
แม่เราผัดย่าง
ปู เลี้ยงสุกหรอบ่ครับ อ๋อยังเป็นตัวนี้ ยังบ่ตาย ไม่ยักบาทหรอครับนี่
ไม้ละ50ค่ะ
ไม้ละ50สองไม้100บ่
จ้า
เอาไปเฮ็ดหยังกินเอาไปป่นได้บ่ฮะ
เอาไปอู้เอาไปป่นค่ะ
บ่เดี๋ยวไปคันไปกรุงเทพมันสิตายบ่ครับนี่
บ่ตายค่ะปู
ลองเบิ่งจักสองไม้กันนะ นี่ยังบ่มีตัวตายอันบ่นี่ คัน มันยัง ฮอดกรุงเทพบ่ตายมั้งเนาะ บ่ผมย้านมันเหม็นรถนะ
เอาห่อใส่กระสอบ ดมดูได้จ้ะ
ฮะ บ่ผมย้านมันเหม็นรถนะเรื่อง เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันบ่ให้มันตาย
เอาห่อใส่กระสอบ
ฮะ โอ้โหสองไม้ร้อย อันนี้เขาไปขุดเอาบ่ครับเนี่ยจั่งใด ย้านมันตายครับตายมันสิเข้าแอร์นะ อย่าตายเด้อห้ามตาย <laughs> ปลาหยัง
ปลาบู่จ้ะ
ปลาบูนี่เขาเลี้ยงอยู่บ่ครับซุมื้อ
ใส่มองค่ะ
อ๋อปลามอง
จ้ะ ปลารดนี่ก็ใส่มอง
อืม คนรถมันเลี้ยงบ่ได้อะเนาะ
ปลารดเลี้ยงบ่ได้ดอก
ของบ้านเฮาหลาย
ในบ้านนี่ล่ะค่ะ
เอิ้นเห็ดเผิ้งหยังครับเห็ดเผิ้ง
เอ้โอมันเฮ็ดผึ้งหยัง เฮ็ดผึ้งฟาร์ม
ว่าเผิ้งทาม
อยู่หนองป่านี่ค่ะ 200
จักบาทครับเนี่ย จักบาท 200
เพิ่นได้เพิ่นเอามาให้ขายให้
มันหายากเนาะ
หนูก็บ่เคย อยู่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะได้แค่น่ะ
ครับ โอ้เห็ดเผิ้งทาม200
เห็ดเผิง มันออกทุกปี
ครับดอกปีละเที่ย
มา ปีนี้เพิ่นเอามาให้ขายให้ ของบ้านเฮาจ้ะ 50 บาทขายจักจั่น
แมงแคงน้อย
ได้อันเดียว
แข้งจ้าแข้งข้อจ้า
อึ่ง
เราชนะก็รับจ้า
โอ้
เออ
เห็ดเผาะ อันจักบาทละครับเห็ดเผาะเนี่ย
กระทงละ100จ้า
กระทงละ100
เฮ็ดออกใหม่จ้าอ่อนเด้อ
อ่อนเพิ่งออก
จ้า
อ่อน ละ100
ไม่ละ70อายุกระปูนา
ใช่แล้วผมว่าผมซื้อมาหลายอย่าง
จักบาทอะนะ
มันขาย 50 บาทนี่มันหลายโตครับ
อันนี้มันหลายโตแต่นะ
ฮอดกรุงเทพบ่ตายอะเนาะยายเนาะ
บ่ตายเขาเอาไปแบบนี้
อืม คันใส่ถุงสิมันสิตายบ่บ่ตายกัน
บ่ตายดอกมันยังเราเอาใส่ มันบ่ตายง่ายกระปูก้นเอาฮะ
ครับ
มัน เคยอยู่ใน กำกระปูยามหน้ายามเขาบ่ได้ก้นนะมันสิตายง่าย
อ๋อ
อันนี้มัน อยู่ได้สองมื้อสามมื้อพวกนี้ฮะ
คันอยู่แบบนี้นะ ครับ
เขาเจ้ามาสงกรานต์
อันนี้เขาไปขุดเอาบ่ครับเนี่ย
เขาเจ้าซื้อเมือกรุงเทพฯ เหรอ
เอ๊ะ เพิ่นเอาจังใดมา
บ่ เขาเจ้าไปขุดบ่ยาย
เออ เขาเจ้าขุด ข่อยซื้อต่อเขา อันนี้มัดละ 10 อันนี้มัดละ 15 10 บาท อันนี้มัดละ 15
นี่แมงหยังยาย
อันนั้นแมงแคง
แมงแคงน้อย
หอม เอาไปป่นใส่ปลา เอาไปเฮ็ดน้ำพริก เจ้าย่ำมันก็ได้พอตัว
ฮะ แมงบักพริก อ๋อ แมงบักพริก แมงบักพริก Tingtour Muaythai ครับ ได้เต็มเลยครับ ของกินบ้านๆ เฮา ทั้งปูนา ทั้งฮวก ทั้งกบ ทั้งแคง มีเบิดซุอย่าง ครับ ตลาดเทศบาลสกลนคร คนหลายครับ ของกินบ้านเฮามีซุอย่างเลยครับ มีทุกฤดูกาล ของสกลนครครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ Tingtour Muaythai